สวัสดีครับ ผมนายภาวุฒิคำภาคครับ รหัสนักศึกษา หกห้าศูนย์สองหนึ่งศูนย์สามหนึ่งสี่ ครับ section แปด
สวัสดีครับ ผมนายภูมิราชนานนท์ปารมีนะครับ รหัสนักศึกษา หกห้าศูนย์สองหนึ่งศูนย์สามสองสามเอ่ออยู่สาขาพละนะครับ
สวัสดีครับ ผมนาย Jirayu Sriphirom รหัสนักศึกษา หกห้าศูนย์สองหนึ่งศูนย์สามศูนย์สี่ สาขาพละศึกษา คณะศึกษาศาสตร์ครับ สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มเราก็จะมาทำการสอนการใช้ Application Zoom ห้า ขั้นตอนง่ายๆสำหรับมือใหม่ครับ
ขั้นตอนที่ หนึ่ง ครับ วิธีการดาวน์โหลดสำหรับ iOS จะมี App Store ครับ เข้าไปที่ App Store เสร็จกดค้นหา พิมพ์คำว่า Zoom เดี๋ยวจะขึ้นคำว่า Zoom Meeting นะครับ พอเสร็จปุ๊บจะมีแอปสีฟ้าขึ้น ขึ้นว่า Zoom กดดาวน์โหลด ดาวน์โหลดเสร็จจะขึ้นไว้ที่หน้า Home ของเออตัวโทรศัพท์มือถือนะครับ
ขั้นตอนที่ สอง ครับ การเข้าสู่ระบบ เมื่อเราทำการดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ เราก็กดเข้าไปที่ Application Zoom ครับ จากนั้นมันก็จะเข้าไปในสู่หน้าแรกของแอปพลิเคชันนะครับ เราก็คลิกไปที่ Sign In ครับ เพื่อทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบครับ ซึ่งมี สี่ รูปแบบครับ
ต่อไปนะครับจะเป็นการเลือกเข้าระบบนะครับ โดยการสมัครสมาชิก โดยมีการใช้อีเมลของแอปอยู่แล้วนะครับ หรือการใช้แอปออนไลน์นะครับ เช่น Apple Google หรือ Facebook นะครับ เป็นแอปที่เราใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว สามารถเลือกเข้าโดยง่ายครับ
พอล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ เราจะเจอหน้าต่าง เขียนว่า new meeting นะครับ มันจะเป็นให้เราสร้างห้องประชุมนะครับ เราสามารถใช้งานได้ประมาณ สี่สิบ นาทีนะครับ พอคลิกเข้าไปแล้วนะครับ ให้เรากด start meeting นะครับ เราก็จะเริ่มการประชุมนะครับ ต่อไปเป็น join meeting นะครับ เป็นการเข้าร่วมประชุมกับผู้อื่น แต่ก่อนที่เราจะเข้าได้ต้องมีเลข meeting ไอ ดี นะครับ หรือเลขรหัสห้องนะครับ และต่อไปครับเป็น schedule คือเป็นตารางวางแผนการประชุมนะครับ แล้วก็ share screen เป็นการแชร์หน้าจอสำหรับเข้าร่วมประชุมนะครับ
ครับ เมื่อเราได้รับลิงก์มาจากเพื่อนนะครับ เราก็คลิกเข้าไปที่ลิงก์ก่อนนะครับ และไม่ว่าจะเข้ามาจากทางไหนนะครับ ให้กดไปที่จุด สาม จุดมุมขวาล่างนะครับ และจากนั้นให้กดเข้าไปที่กดเปิดในเบราว์เซอร์นะครับ ระบบจะเข้าไปที่ตัวแอปโดยอัตโนมัติครับ เราก็จะสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเปิดกล้องเข้าไปก่อน หรือว่าปิดกล้องเข้าไปนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกดเชื่อมต่อเสียง โดยการกดเข้าไปที่คำว่า Wi-Fi or Cellular Data นะครับ ซึ่งหลายคนนะครับพลาดตรงจุดนี้นะครับทำให้เพื่อนๆไม่ได้ยินเสียง และเรานะครับก็ไม่ได้ยินเสียงเพื่อนๆเหมือนกันครับ
ต่อไปนะครับจะแนะนำฟีเจอร์พื้นฐานนะครับ ก็จะมีรูปไมโครโฟนอยู่ด้านล่างครับ อันนี้เข้าใจง่ายๆเลยก็คือการเปิดปิดเสียงนะครับ ที่เราพูดออกไป สมมุติว่าถ้าเราพูดไม่ได้ก็คือ host หรือผู้คุมห้องนะครับ ปิดไม่ให้เราพูดออกไปได้นะครับ
เช่นเดียวกับรูปกล้องวิดีโอนะครับ ที่มีไว้สำหรับการเปิดปิดกล้องนั่นเองครับ ปุ่มตรงกลางสีเขียวๆนั้นมีไว้สำหรับแชร์คอนเทนต์ให้เพื่อนๆ ให้เห็นหน้าจอของเรานะครับ สามารถแชร์เปิดหน้าจอทั้งหมด หรือว่าแชร์เฉพาะรูปภาพมาจากออนไลน์ต่างๆของเราก็ได้ครับ
ต่อมาคือปุ่ม Participant นะครับ เมื่อกดเข้ามาจะเป็นการดูว่าสมาชิกในห้อง Zoom มีกี่คน มีใครบ้างที่ได้เข้าร่วมการประชุมนะครับ โดยชื่อบนสุดจะเป็นชื่อของเราเสมอครับ หากต้องการเปลี่ยนชื่อให้กดตรงที่ Rename ได้เลยครับ